จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อริกกับมอร์ตี้ดันถูกยึดร่างจากเอเลี่ยนจนสูญเสียตัวตนไปจนหมด งานนี้ใครจะเป็นคนกอบกู้สถานการณ์และช่วยเหลือริกกับมอร์ตี้เอาไว้นะ ไปหาคำตอบกันได้ใน Rick and Morty season สี่ อี พี ที่ เจ็ด ครับ ว่าแต่ทุกคนเคยเจอปัญหาโทรศัพท์อืดหน่วง เข้าเกมช้ากว่าคนอื่นหรือเปล่า แถมเล่นไม่กี่นาทีแบตก็ไหลไปอย่างกับน้ำ เชื่อว่าต้องมีแน่ๆแหละครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ ถ้าใช้แอป NoxBooster ซึ่งฟังก์ชันเด่นๆของแอป NoxBooster นะครับ ก็จะมีโหมดประหยัดแบตที่จะช่วยสแกนและค้นหาข้อมูลเบื้องหลังแอปที่ไม่จำเป็นแล้วกำจัดทิ้งทำให้เครื่องเบาลง และยังตามมาด้วยโหมด Smart Power Saver ที่ประกอบไปด้วยโหมดประหยัดแบตอัจฉริยะช่วยปรับการตั้งค่าเครื่องแบบอัตโนมัติไม่ต้องตั้งค่าเอง โหมดนี้เรียกว่าเป็นไฮไลท์เลยครับ โหมดประหยัดพลังงานที่ช่วยปิดฟังก์ชันที่ไม่จำเป็นทั้งหมดเพื่อลดการใช้แบต โหมด Sleep คือการเข้าสู่โหมด Sleep ตามเวลาที่ตั้งไว้ และโหมดแบบกำหนดเอง จะปรับแต่งการเปิดปิด Wi-Fi Bluetooth หรือปรับความสว่างให้ประหยัดแบตยังไงก็ได้ตามใจนึก และยังมีโหมดเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นตอนเสียบสายชาร์จอยู่ ก็ทำให้การชาร์จแบตเร็วขึ้นมากเป็นเท่าตัวเลยล่ะ ส่วนสายเกมก็ยังมีโหมด Boost RAM ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับมือถือ โดยจะคอยปล่อยแรมในเครื่องให้เครื่องตอบสนองไวขึ้น เข้าเกมแล้วไม่หน่วง ควบคู่ไปกับโหมดเร่งความเร็วเกมที่ช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลังอยู่ทำให้เกมเล่นได้ลื่นๆ บวกแค่ไหนก็ไม่มีกระตุกแน่นอน สำหรับใครที่สนใจแอป NoxBooster แอปเจ๋งๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถตามไปโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือ search คำว่า NoxBooster ใน Play Store ได้เลยนะครับ และถ้าแอปเขาดีจริง ก็อย่าลืมกดให้ ห้า ดาวด้วยล่ะ เปิดเรื่องมาในถ้ำมันบิดเบี้ยวที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเนี่ยมันรังของเอเลี่ยนชัดๆ แต่ปัญหามันอยู่ที่ไอ้สองคู่หูริกกับมอร์ตี้เนี่ยมันดันมีอะไรติดอยู่ที่หน้านะสิ ไอ้พวกนี้มันมีชื่อว่า Face Hugger หรือให้แปลตรงๆมันก็คือพวกนักกอดหน้านี่แหละ แถมทั้งคู่ยังถือไข่ของพวกมันเอาไว้ในมืออีกด้วย แต่อยู่ๆมอร์ตี้ที่ดูเหมือนจะไม่มีสติก็เผลอเดินไปเกี่ยวกับเศษหินงอกหินย้อยในถ้ำจนดึงขาของ Face Hugger ออกมาทำให้มอร์ตี้เริ่มมีสติขึ้นมาอีกครั้ง มอร์ตี้พยายามดึงขาของ Face Hugger บนหน้าริกออกทำให้ริกระลึกขึ้นได้อีกคนและฉวยโอกาสยิงพวกมันจนตายทำให้ริกกับมอร์ตี้กลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้ง ว่าแต่ไอ้พวกนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ แล้วเรากำลังอยู่ที่ไหนกันนะ ริกพามอร์ตี้เดินมาเรื่อยๆตามหารังที่แท้จริงของพวกมัน และคงคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง มันก็แค่เอเลี่ยนเกาะหน้าที่จะคอยควบคุมร่างของ host เท่านั้นเอง แต่พอมาเจอจริงๆกลับพบว่าเจ้าพวก Facehugger เนี่ยมันมีอารยธรรมของมัน แถมมันเต็มไปด้วยอุปกรณ์ไฮเทคอีกมากมาย งานเนี่ยภารกิจของทั้งคู่ก็เลยเป็นการหลบหนีขึ้นยาน เพื่อบินออกไปจากดาวบ้าบอนี่โดยไม่มีใครจับได้นั่นเอง ริกเสนอไอเดียง่ายๆให้มอร์ตี้นั่นก็คือการเอาเศษของ Facehugger ที่ตายไปแล้วเนี่ยมาพันเทปไว้ตรงหน้าสิ พวกมันจะได้จำหน้าไม่ได้ และยังทำให้เรากลมกลืนกับพวกมันอีกด้วยนะ ซึ่งพอเอาเข้าจริง เออ มันดูกลมกลืนตรงไหนวะเนี่ย แต่ช่างมันเถอะ พันไว้ก็ยังดีกว่าเดินไปเปล่าๆเลยนะ ซึ่งระหว่างทางที่เดินผ่านมา เราจะได้เห็นวงจรชีวิตของพวกมันที่สั้นมากๆ เกิดมาแล้วก็ตายไป ทำให้มอร์ตี้เริ่มกังวลว่าตัวเขาจะมีไข่ในตัวหรือเปล่าเนี่ยเพราะหนังเรื่องเอเลี่ยนมันเป็นแบบนั้นแต่ความจริงมันไม่มีหรอกไอ้ที่น่ากังวลน่ะไม่ใช่เรื่องนั้นเพราะสิ่งที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้ก็คือมอร์ตี้แม่งดันกลายเป็นคนดังของชาวกลอโซ่ซะงั้นว่ะเวละเนี่ย facehugger ตัวนี้มันนะกูไปทำอะไรวะเนี่ยและเราก็ได้รู้นะครับว่าไอ้พวกเนี้ยมันชื่อว่ากลอโซ่นั่นเองดูเหมือนมอร์ตี้จะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลของดาวดวงนี้ไปแบบงงๆจนมีคนมาขอลายเซ็นเพียบแต่มันสลับขั้วกับริกเลยขณะที่มอร์ตี้มีแต่คนอารักขาแต่ริกกลับมีแต่คนผลักไสไล่ส่งทำให้ริกเริ่มสงสัยว่า facehugger ของเขาอ่ะเอาร่างเขาไปทำบ้าอะไรวะเนี่ยจนริกเปิดอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์ของดาวกลอโซ่และพบว่าตัวเองดันกลายเป็นยูทูบเบอร์สายวิทยาศาสตร์เฉยเลยว่ะซึ่งอารมณ์มันออกแนวนักวิทย์สติเฟื่องที่คนขยะแขยงกันนะครับแต่อย่างน้อยริกก็หวังว่าเขาจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำหรือมีอาหารเสริมขายเป็นของตัวเองบ้างเลยนะแต่โชคร้ายครับเพราะมันไม่มีเลยแล้วเหล่าอารักขาก็นำทางผู้นำของพวกเขาอย่างมอร์ตี้มาถึงที่ห้องลับห้องนึงเห็นเป็นอาวุธสุดล้ำขนาดยักษ์ที่จะทำให้จุดประสงค์ของเหล่ากลอโซ่ผู้รักสันตินั้นเป็นความจริงซึ่งมันคือการเปลี่ยนให้คนทั้งจักรวาลเป็นกลอโซ่ทั้งหมดเออเดี๋ยวนะมันสันติยังไงวะเนี่ยซึ่งณตอนนี้ก็เหลือแค่คำสั่งของมอร์ตี้แล้วล่ะว่าจะสั่งให้ยิงตอนไหนเพราะก่อนหน้านั้นเขาเป็นคนสั่งให้ทำเครื่องนี้ขึ้นมาจากสิ่งประดิษฐ์ที่ริกกับมอร์ตี้นำมานั่นก็คือยาน Space Cruiser เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่รอคำสั่งจะให้ยิงไปที่ดาวโลกเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองเฮ้ยเดี๋ยวนะยิงไปไหนนะใช่แล้วครับเป้าหมายที่ facehugger ของมอร์ตี้มันต้องการคือจะเปลี่ยนให้คนทั้งโลกกลายเป็นกลอโซ่นั่นเองชิบหายแล้วเลยสิมอร์ตี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยบอกให้พวกนักวิทย์ของกลอโซ่ยกเลิกโครงการซะพวกนั้นก็แบบเอ้าแล้วทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะวะนี่มันก็สร้างเสร็จแล้วจะมายกเลิกดื้อๆแบบนี้มันใช่เหรอมอร์ตี้ก็แบบเออก็ตอนนั้นสั่งแต่ตอนนี้อยากให้ยกเลิกแล้วไงทั้งคู่มันก็เถียงกันอยู่แบบนั้นจนมอร์ตี้เดือดเออผมขอโทษก็ได้ที่ทำให้พวกคุณต้องทำงานแม่งทั้งวันพูดอย่างกับพวกเองเนี่ยยุ่งกันจะตายห่าแหละก่อนผมจะมาทำพังเนี่ยริกก็เลยมาห้ามเอาไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะเละเทะมอร์ตี้ดูเหมือนจะฉุดไม่อยู่แล้วนะครับก็เลยหันไปด่าริกว่าไปตายซะไปริกจนพวกกลอโซ่เริ่มสงสัยว่าริกคือใครและก็ลามไปถึงเรื่อง facehugger บนหน้าว่าทำไมผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วพวกคุณไม่เห็นจะกระพริบตาสักนิดเลยล่ะปากก็ไม่ขยับเลยเวลาพูดแถมความซวยก็ดันมาพอดีอีกเพราะเทปที่พัน facehugger ไว้บนหน้าของมอร์ตี้เนี่ยมันดันหลุดออกมาซะงั้นโอเคช่างแม่งและมอร์ตี้วิ่งเร็วแล้วฉากไล่ล่าสุดมันก็เริ่มต้นขึ้นริกจัดการใช้ปืนพลาสมายิงสกัดพวก facehugger รอบทิศทางก่อนจะขับยานออกไปพร้อมลากเครื่องยักษ์นั้นไปด้วยซึ่งตลอดทางที่ริกกับมอร์ตี้ไปเนี่ยเรียกว่าชิบหายหมดเลยก็ว่าได้ครับจนทำให้ทางดาวหันมามุ่งเป้าไปที่พวกเขาแสงเลเซอร์และยานรบมากมายต่างเล็งมาที่ยาน Space Cruiser แต่ก็เอาชนะความพริ้วของริกไม่ได้แถมมอร์ตี้มันยังเกิดใจกล้าขึ้นมาเปิดเป็นระบบผู้ช่วยข้างล่างอีกงานเนี่ยจากเหยื่อที่ถูก facehugger เกาะในตอนนั้นกลับกลายเป็นผู้ล่าซะแล้วริกกับมอร์ตี้บรรเลงเพลงแห่งความชิบหายใส่ดาวของกลอโซ่จนย่อยยับให้ตายเถอะแม่งมันชิบหายเลยว่ะการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แบบไม่รู้สึกผิดเนี่ยมันโคตรใช่เลยเว้ยริกกับมอร์ตี้บอกซึ่งอารมณ์ความมันตรงนั้นมันก็ยังค้างเติ่งอยู่จนเช้าทั้งคู่มันก็ยังพูดถึงเรื่องนี้ไม่เลิกแถมหัวเราะคิกคักกันสองคนโดยที่ไม่สนว่าเจอรี่มันจะมีอาชีพใหม่แล้วนั่นก็คือการเลี้ยงผึ้งนั่นเอง เออ มันก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรจริงๆนั่นแหละนะครับ แต่ประเด็นบนโต๊ะอาหารมันอยู่ที่ว่าซัมเมอร์ไปไหน เบสถามริกกับมอร์ตี้ว่าซัมเมอร์อยู่ไหน เห็นตอนแรกไปด้วยกันนี่อ้าวเวรและซัมเมอร์ยังอยู่บนดาวกลอโซ่เหรอวะ งานงอกละ แล้วพวกเองเล่นระเบิดดาวซะยับเลยนะ แบบนี้เรียกว่าชิบหายของจริง ริกกับมอร์ตี้เลยต้องบากหน้าพากันกลับไปที่ดาวนั้นอีกครั้ง ที่ตอนนี้ไม่ต่างกับดาวร้างที่กำลังจะล่มสลายเลยล่ะ ริกยื่นตัว facehugger ตัวเดิมให้กับมอร์ตี้เพื่อใช้มุกเดิมในการปลอมตัว ว่าแต่เองเก็บไว้ทำไมวะเนี่ยปรากฏว่าพวกนั้นมันยังมีหลงเหลืออยู่ และกำลังจะกรูเข้ามาฆ่าริกกับมอร์ตี้ แต่มีหรือที่ริกจะยอมง่ายๆแบบนั้น เขามีแผนสำรองไว้หมดแล้ว ริกเปิด barrier ป้องกัน และออกคำสั่งให้ริกพิวเตอร์ ส่งชุดเทพเกินจะเป็นมาให้พวกเขาทั้งคู่ เกิดเป็นฉากแปลงร่างสุดเท่ที่ไม่บอกก็รู้นะครับว่ามันล้อเลียนมาจากเซนไตอย่าง Power Ranger ผสมกับ Transformer ชัดๆ และชุดมันก็เทพเกินจะเป็นจริงๆด้วยครับกับไอ้แค่เอเลี่ยนโง่ๆพี่แกเล่นใหญ่เหลือเกิน ริกกับมอร์ตี้ในชุดเทพ ชักดาบออกมาฟาดฟันเหล่าเอเลี่ยนเป็นขนมขบเคี้ยวเผลอแค่แป๊บเดียวศพของ facehugger ก็กองพะเนินเป็นภูเขาแล้วริกก็สแกนพื้นที่ดูจนพบว่าซัมเมอร์อยู่ใต้ดินแค่นี้เองเขาเลยสั่งให้ยาน Space Cruiser เจาะไปที่พื้นข้างล่างแล้วก็ฝ่าด่านเอเลี่ยนมาอย่างชิวๆจนได้มาเจอกับซัมเมอร์ในที่สุดแต่ทว่าตอนเนี้ยซัมเมอร์มันดันกลายเป็นผู้นำของชาวกลอโซตัวจริงซะงั้นและยังมีศักดิ์ที่สูงกว่ามอร์ตี้ที่เป็นอยู่ตอนนั้นอีกด้วยแถมยังสั่งให้พวกกลอโซจับริกกับมอร์ตี้ไปขังคุกเอาไว้อีกนี่มันเรื่องอะไรกันฟะภาพตัดกลับมาในคุกใต้ดินริกกับมอร์ตี้ที่ว่างไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งกินเหล้าเป่า mouth organ ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆโดยมีศพเอเลี่ยนอีกตัวที่ระเบิดตัวตายไปก่อนหน้าอยู่ข้างๆซัมเมอร์เดินลงมาหาพวกเขาและก็สวดสยับว่านี่พวกนายหายไปไหนกันมาเนี่ยรู้ไหมว่าหนูต้องเจอกับเชี่ยอะไรมาบ้างแล้วภาพก็ flashback กลับไปตอนที่ทั้งสามออกมาผจญภัยครั้งนี้กันบนยาน Space Cruiser ทั้งสามก็คุยกันตามปกตินั่นแหละครับแล้วก็ทะเลาะกันบ้าบอเหมือนเคยซัมเมอร์ที่กำลังติดพอดแคสต์จัดก็ดูไม่ค่อยจะเป็นตัวเองเท่าไหร่นะครับดูเหมือนจะฟัง life coach มากไปแล้วก็ออกจากเพี้ยนๆสักหน่อยนะแถมยังคาบไม้จิ้มฟันตลอดเวลาอีกด้วยแต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับจนกระทั่งทั้งสามไปถึงดาวดวงหนึ่งริกนั่งลงสำรวจไข่ปริศนาสองใบที่คล้ายกับไข่เอเลี่ยนทว่าทันทีที่ไข่มันเปิดออกพวก facehugger มันก็กระโจนเข้ามายึดร่างริกกับมอร์ตี้ทันทีและเป็นซัมเมอร์คนเดียวที่รอดจากการถูก facehugger ยึดร่างมาได้เพียงเพราะเธอคาบไม้จิ้มฟันอยู่ใช่แล้วครับคาบไม้จิ้มฟันเนี่ยแหละ facehugger ตัวแล้วตัวเล่าไม่มีตัวไหนเลยที่จะยึดร่างของซัมเมอร์ได้เออแค่ดึงไม้จิ้มฟันออกก็จบแล้วไหมแล้วอยู่ๆก็มีเหล่า facehugger เดินมาหาพวกเขาหนึ่งในนั้นเป็น facehugger ผู้อาวุโสที่ยึดร่างมาได้ ยี่สิบเก้า นาทีแล้วเขาสั่งให้ดึงไม้จิ้มฟันของซัมเมอร์ออกแล้วยึดร่างของเธอมาซะแต่ทันทีที่พูดจบมันก็ระเบิดตัวเองตายแล้วทิ้งไว้เป็นไข่เพื่อรอยึดร่างคนต่อไป facehugger คนหนึ่งอธิบายว่าเนี่ยคือวัฏจักรของเราเราจะทำการยึดร่างพอยึดเสร็จเราก็จะดำรงอยู่เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นและจะระเบิดตัวตายเพื่อเปิดทางให้กับคนอื่นได้เป็น facehugger คนต่อไปซึ่งซัมเมอร์ก็แบบแล้วทำไมพวกคุณต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะเราไม่จำเป็นต้องฆ่าตัวตายก็ได้ดิไหนใครอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างสรุปว่าพวก facehugger ที่อยู่ที่นั่นเห็นด้วยกับซัมเมอร์หมดเลยรวมถึง facehugger ริกกับมอร์ตี้ด้วยและจากคำพูดของซัมเมอร์ส่งผลให้ชาวกลอโซ ลุกขึ้นมาทำอะไรที่มีประโยชน์มากกว่าการระเบิดตัวเองตาย จนเกิดเป็นอารยธรรม และพวกนั้นก็รวมตัวกันสร้างวิทยาการที่ก้าวล้ำและกลายมาเป็นเมืองที่รุ่งเรืองจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งก็รวมถึงตอนที่ริกแอบไปเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะ และสุดท้ายชาวเมืองกลอโซจึงยกย่องให้ซัมเมอร์เป็นดั่งผู้นำที่กอบกู้ชาวกลอโซเอาไว้นั่นเอง ท่านผอบอสตีฟหรือว่า facehugger ที่ยึดร่างของมอร์ตี้ในขณะนั้นเดินมาขอบคุณซัมเมอร์ที่ช่วยกอบกู้พวกกลอโซเอาไว้ จนตอนนี้พวกเราก็สร้างขีปนาวุธที่ช่วยเปลี่ยนให้ทั้งจักรวาลเป็นกลอโซสำเร็จแล้วซัมเมอร์ชมสตีฟต่อหน้าทุกคนแต่มันน่ะถึงเวลาแล้วล่ะที่นายจะปล่อยน้องชายฉันได้แล้ว และนายก็ไปได้ เพราะตอนนี้มีคนมาแทนที่ของนายเรียบร้อยแล้วสตีฟเคืองมากที่ซัมเมอร์ทิ้งเขากลางทางแบบนี้ โดยการให้ facehugger คนอื่นมาทำงานแทนที่ของเขาสตีฟก็เลยตัดสินใจไปปรึกษากับยูทูบเบอร์ชื่อดังว่าจะเอายังไงต่อดีซัมเมอร์ไม่ได้สนใจพวกเราเลย เธอแค่ต้องการร่างของน้องชายคืนก็เท่านั้นริกในร่างนั้นชื่อว่าบรูซก็ด่ากลับว่าที่อย่างเงี้ยจะมาให้นักวิทย์สติเฟื่องช่วย แต่ก่อนน่ะไม่เห็นจะสนใจเลยนี่ จนทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันสตีฟก็ว่าทำไมนายไม่ช่วยฉันบรูซก็ยืนยันว่าตัวเองอ่ะต้องต่อสู้เพื่อความถูกต้องที่ซัมเมอร์พรากวิถีชีวิตของพวกเขาไปแถมยังแยกสตีฟไปอีกจนสุดท้ายพวกเขาก็เข้าใจกันสตีฟและบรูซจูบกันอย่างดูดดื่มโอ้ฉันอยากจูบนายไปตลอดเลยได้ไหม ฉันต้องการนาย ช่างหัวพวกแม่งไปให้หมด เราจะไปสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน แล้วทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะมีครอบครัวด้วยกัน โอ้ไม่นะ นี่มันอะไรวะเนี่ย และภาพก็ตัดมาช่วงที่ทั้งสองเดินอุ้มไข่สองฟองไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ซึ่งก็เป็นช่วงแรกของตอนนี้นั่นเองครับ ที่ริกกับมอร์ตี้สามารถหลุดจากพันธนาการของพวกนั้นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั่นเอง ว่าแต่ต่อไปเราจะเอายังไงกันดีล่ะ ซัมเมอร์ก็เลยวางแผนให้ทั้งคู่แกล้งถูกจับ ทั้งคู่มันก็เลยยอม คิดว่าซัมเมอร์ต้องมีแผนดีๆแน่นอน แต่แผนที่ว่ามันได้เป็นการสั่งประหารริกกับมอร์ตี้ซะงั้น เอาเวรละไหนบอกว่ามีแผนไงวะ ตอนนี้สภากลอโซ่ได้ตัดสินแล้วว่าจะประหารคนทั้งคู่โดยการส่งขึ้นยานไป ซึ่งริกมันก็เลยอ๋อ นี่มันเป็นแผนนี่ว่า ก็เลยตามน้ำไป โอ้ไม่นะ อย่านะ มันทรมานมาก อย่าอย่าอย่าซึ่งแบบ acting มันโคตรจะห่วยแตกเลยแหละครับซัมเมอร์บอกว่าเธอต้องไปกับพวกมันด้วย เพื่อควบคุมเรื่องนี้ให้จบ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือจะหนีไปพร้อมกันนั่นแหละ แต่ทว่าดันมีคนจับได้ซะก่อนว่าไอ้สามคนเนี้ยมันต้องการจะหนี และนี่คือแผนทั้งหมดของมัน ริกไม่มีทางเลือกเลยสั่งให้มอร์ตี้เป่า mouth organ และทันทีที่เป่า พวกกลอโซ่รอบๆก็ชิงฆ่าตัวตายทันที เพราะถ้าจะให้อยู่ฟังมอร์ตี้เล่น mouth organ แบบนี้นะ ขอกูตายซะยังดีซะกว่า แล้วริกก็จัดการเปิดลำโพงอเนกประสงค์ที่อัดเสียง mouth organ ของมอร์ตี้เอาไว้ เปิดดังลั่นไปทั่วทั้งดาว จนพวกกลอโซ่เริ่มทนไม่ไหว และตายไปอย่างช้าๆทีละตัวสองตัว แล้วทั้งสามก็ขับยานหนีออกไป แม้ว่าซัมเมอร์กับมอร์ตี้จะรู้สึกผิดนิดๆที่ทำให้คนพวกนี้ต้องตาย แต่ช่างเถอะมันจบแล้วล่ะ ทั้งสามมาถึงที่บ้านและตัดสินใจว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง เพราะอาจกระทบจิตใจของใครก็ได้ เพราะเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เลยนะ แต่ทำไงได้ล่ะ ไม่ฆ่าก็ต้องถูกฆ่านี่เนาะ แล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนซัมเมอร์ขึ้นห้องของตัวเอง ส่วนริกกับมอร์ตี้ขอนั่งดูทีวีข้ามมิติกันต่อ แต่ทว่าอยู่ๆท้องของมอร์ตี้ก็เกิดขยับขึ้นมา เวแล้วตา ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรในท้องของผมเลย ผมไม่ไหวแล้ว ผมเจ็บจัง ผมจะตายแบบนี้เหรอ ไม่นะ ซึ่งเบสก็เดินมาพอดี ริกบอกว่าให้เบสรีบบอกลาลูกชายเขาซะ เขากำลังจะตาย เบสรีบบอกลามอร์ตี้เดี๋ยวนี้ มอร์ตี้มันกำลังจะตายแล้ว บอกลาสิ เร็ว ซึ่งตอนนี้ริกก็มีอาการด้วยเช่นกัน ชิบหายแล้ว นี่มันอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าพวกเราถูกเอเลี่ยนวางไข่ในท้อง เบสก็แบบเวละทำไงดีวะเนี่ย แต่อยู่ๆก็มีเสียงปริศนาลอยออกมาจากก้นของทั้งคู่ มันเป็นเสียง ปลุด เออ ตาว่าไม่น่าใช่เอเลี่ยนแล้วล่ะ ตาว่าเราทั้งคู่แค่ปวดขี้นะมอร์ตี้ แล้วตอนนี้ก็จบลงแบบนี้เลยแหละครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ อี พี นี้หลุดโลกสุดๆเลยเลยสิ แถมยังล้อหนังเอเลี่ยนสยับด้วยนะ ทั้งเรื่องเอเลี่ยนเอง แล้วก็มีเรื่องโพรมีธีอุสและอีกเพียบ ถ้าใครเคยดูจะ get เลยว่ามันกวนตีนมากๆนะ แถมยังล้อการคลอดลูกของเอเลี่ยนเป็นการขี้อีกต่างหากคือช็อตเนี้ยถ้าใครดูรับรองว่ากากแน่นอน โคตรฮาและก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ทุกคนสามารถ donate ให้พวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างเลยนะ หรือแค่กดไลค์ให้พวกเราก็ดีใจสุดๆแล้วนะครับ และอย่าลืม TikTok กับ ไอ จี ของเราด้วยนะ ยังไงขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย และสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ แล้วเจอกันตอนต่อไปจ้า